สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้ก็มาพบกับ Vicky M Channel แล้วนะคะ วันนี้นะคะวิกกี้ก็ไม่รู้จะทำคลิปอะไรแล้วเนาะวันนี้ก็ ชีวิต real ๆของวิกกี้นั่นแหละค่ะก็ดูกันไปเนาะตอนนี้ก็นั่งพับผ้าให้ คุณนเรนะคะ เพราะว่า <laughs> ว่างอยู่นะคะวิกกี้ เดี๋ยวนี้วิกกี้ก็ ทำงานแค่10 ชั่วโมง ครึ่งวัน2วันนะคะวันละ5ชั่วโมง ที่เหลือก็ รอทำกับข้าวขายวันเสาร์อาทิตย์นะคะ เวลาว่างก็เยอะนะคะ ก็ไม่รู้ทำอะไร ดู ละคร ออกกำลังกายนะคะ แล้วก็ทำกับข้าวให้สามีให้ลูก ลูกก็บางทีก็ ทำกินเองนะคะ ฟ้าใสเขาโตแล้วเนาะ แต่คุณสามีเนี่ยเขาก็ทำงานทั้งวัน 8 โมงจนถึง 4 โมงเย็นนะคะ ก็ ต้องทำข้าวเช้าข้าวเที่ยงให้เขา เสื้อผ้าเขาจริงๆเขาซักเองนะคะ แต่วิกกี้ช่วยพับเพราะว่าเสื้อผ้าเขาเยอะ วันหนึ่งสามีวิกกี้เปลี่ยนเสื้อผ้า 2-3 รอบคุณผู้ชม <laughs> เหงื่อออกนิดหน่อยตัวเหม็นก็ไปเปลี่ยนแล้วล่ะค่ะ ปกติคุณอะไรเขาทำเองอะแต่วิกกี้ว่างก็เลยช่วยทำ คุณสามีเสื้อผ้าก็จะเสื้อผ้าเล่นจะเยอะ เพราะว่า ใส่ ทำงานทุกวันไงชุดเล่นอย่างเงี้ยค่ะ ไม่ต้องทำงานอยู่ที่บ้านเนาะก็ใส่เสื้อผ้าชุดเล่น มันก็จะเยอะนิดนึง สองตะกร้าเวลาคุณอะไรก็ซักผ้าทีนะคะ 2-3 วันมาแล้วนะคะ ที่อากาศแบบร้อน ไม่ร้อนมากแต่ว่าสบายๆรองเท้าแตะกางเกงขาสั้นได้นะแต่เมื่อคืนนี้อยู่ดีๆฝนก็ตกตกแล้วก็กลายตกแป๊บหนึ่งแล้วก็กลายเป็นหิมะ <laughs> เฉยเลยคุณผู้ชม วันนี้ก็เลยแบบเย็นๆนิดนึงนะคะ ตอนนี้ 11 โมงเช้าแล้วค่ะวิกกี้ก็ ตื่นไปส่งลูกตั้งแต่ 8 โมงแล้ว ส่งลูกเสร็จก็กลับมาบ้านนะคะ แล้วก็ทำกับข้าว breakfast ให้คุณอาเลน ทำ breakfast เดิมๆก็เลยไม่ได้ทำคลิปให้เนาะ ส่วนวิกกี้ก็กินซุกี้ไปแล้วค่ะ เดี๋ยวตอนฟ้าใสเลิกเรียนก็ไปรับน้องอีกทีหนึ่ง แต่วันนี้ถ้าจะยุ่งคุณผู้ชมจะต้องไปทำหลายอย่างเลย รอให้คุณดาเลนว่างจากการทำงานก่อนนะคะ จะพาไปทำหลายๆอย่าง เกี่ยวกับ ร้านอาหารของวิกกี้นะคะ ต้องไป ทำหลายอย่าง เอกสาร ยุ่งยากมาก จะมีบริษัทอะไรเป็นของตัวเองในอเมริกาทุกคน คอยดูซิว่ามันจะคุ้มไหม ในเมื่อเราทำมาแล้วก็ ต้องทำให้มันสำเร็จ ขาดทุนอะไรก็ว่ากันอีกที แต่วิกกี้โชคดีที่ คุณสามีนะคะ support คุณอาเรน สนับสนุนแล้วก็ ทำเอกสารให้หมดทุกอย่างเลยวิกกี้ก็แค่แบบ เออ รอทำกับข้าวซื้ออาหารอะไรอย่างเงี้ยแบบทำกับข้าวขายนะ ทุกคนคะวันนี้วิกกี้จะมาทำพะโล้ให้น้องฟ้าใสแล้วก็คุณอาเรนเป็นอาหารเที่ยงนะคะทำเอาไว้เดี๋ยวน้องฟ้าใสเลิกเรียนมาจะได้กินนะคะ พะโล้เป็นอะไรที่ทำง่ายนะคะมีแค่โลโบก็ทำได้แล้ว ผงพะโล้ เป็นอาหารที่กินง่ายนะคะ ไม่เผ็ด ตอนนี้ต้มไข่เอาไว้ ใส่หมูสามชั้นด้วยนะคะหั่นหมูสามชั้นรอเลย คนคะเดี๋ยวเราก็ปล่อยให้เนื้อหมูนะคะเคี่ยวต่อไปในน้ำในหม้อนะคะแล้วเราก็มาเตรียมเนี่ยค่ะ เต้าหู้นะคะพี่จะใส่เต้าหู้ด้วย หั่นเต้าหู้นะคะ หั่นแบบสามเหลี่ยมก็จะสวยดี คุณนเรนชอบกินเต้าหู้ พอใส่ไม่ชอบกินเมื่อกี้ก็ชอบกิน จะเป็นอะไรที่แบบว่า เต้าหู้หม้อใหญ่มาก จะเป็นพะโล้ที่หม้อใหญ่มากคักไปด้วย ทำกินเองก็จะอย่างนี้นะคะใส่จัดเต็มนะคะทุกคน ในขณะที่เรารอให้ หมูมันเคี่ยวต่อไปนะคะเดี๋ยวเราจะไปปอกไข่รอเนาะ
I'm starving.
Because of the smell.
It smells good, yeah. But
ทุกคนคะตอนนี้ก็ได้ยินเสียงออดแล้วนะคะ เดี๋ยวน้องก็กำลังเดินออกมานะคะ
she has a bachelor's degree and I have a technical.